จัดอาหารไป ถวายจังหันเช้าเสร็จแล้ว ก็มาเดินที่ สี่สังเวยนะคะ เป็นสถานที่จำลอง ที่ จำลองมาจาก แดนพุทธภูมิค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะมาเดินชม มาเดินสูดอากาศที่สวนผักของทางวัดนะคะ มีต้นมีในภาพค่ะ <laughs> ดอกทานตะวัน มุมโน้นก็จะเป็น ที่ออกดอกแล้ว แล้วก็มีสวนผัก ดอกดาวเรืองเยอะเลย เก็บไปไหว้พระ ไว้เก็บถวายบูชาพระ วันพระ เห็นดอกทานตะวันไหมคะ ให้ชมบรรยากาศ